สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูนะคะ สินค้าแบรนด์ Waterman นะคะ จะเป็นปากกานะคะ แบรนด์ที่เน้นหรูหรานะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น Luxury นะคะสำหรับโมเดลที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะคะ จะเป็น Waterman รุ่น Expert นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ แหนบสีทองนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นโมเดลลูกลื่นนะคะ แบรนด์ Waterman นะคะ ตรงตัววงแหวนนะคะ เห็นกันนะคะ จะมีคำว่า Waterman นะคะ สลักอยู่นะคะ แล้วก็มีคำว่า Paris นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็น Made in France นะคะ โมเดลนี้จะเป็นโมเดลลูกลื่นนะคะ แบบหมุนนะคะ เป็นด้ามสีดำเงานะคะ ตัดด้วยแหนบสีทองนะคะ ตรงตัวแหนบนะคะของตัวลูกลื่นรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Waterman นะคะ เป็นตัว W นะคะ แล้วก็ตัวแหนบของตัว Waterman นะคะ สัญลักษณ์พิเศษของเขาคือที่ตรงแหนบนะคะ จะมีเป็นรูแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็น signature ของ Waterman นะคะ แล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะ ตรงหัวจะเป็นแบบตัดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ รุ่นแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวหมุนนะคะ ข้างในนะคะจะมาพร้อมหมึกลูกลื่นนะคะ ballpen นะคะ Waterman Paris นะคะ แถมมาเป็นไซส์ M นะคะ สีน้ำเงินนะคะ เราสามารถที่จะเลเซอร์ชื่อได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็นด้ามสีดำนะคะ เวลาเลเซอร์จะได้ออกมาเป็นสีทองแบบนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการเลเซอร์นะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่แกะสลักนะคะ ไม่เสียเนื้อปากกานะคะ แล้วก็ไม่หลุดนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ลักษณะนะคะ อันนี้เราลองมาดูกันนะคะ ว่าขนาดความยาวของตัวด้ามนะคะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ขนาดตัวด้ามนะคะ จะอยู่ประมาณ สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น วี ไอ พี ลักษณะของตัวด้ามก็จะดูอวบนิดนึงนะคะ เหมาะสำหรับผู้ชายนะคะ อ่า ด้ามก็จะมีแต่มันไม่ได้น้ำหนัก คือไม่ได้หนักจนเขียนเมื่อยมือนะคะ เขียนสบายอยู่นะคะ ลักษณะตัวหมึกนะคะ น้ำหมึก อ่า ก็เส้นกำลังพอดีนะคะ เขียนลื่นนะคะ สำหรับ Waterman นะคะ จะมาพร้อมแพ็กเกจกล่องนะคะ ตัวกล่องของ Waterman นะคะ จะมาเป็นสีฟ้าน้ำเงินแบบนี้นะคะ เป็นแบบเปิดทรงอย่างนี้นะคะ ข้างในจะเป็นกำมะหยี่นะคะ มีสัญลักษณ์ Waterman ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ปากกาสำหรับปากกาตรงนี้อ่ะอย่างนี้นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะดึงขึ้นมาออกมาได้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นใบรับประกันนะคะสำหรับใบรับประกันนะคะ สั่งซื้อจากทางเพจเราก็จะมีใบรับประกันแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะเลเซอร์ชื่อออกมาได้นะคะ รุ่นนี้สวยงามมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ